สบายดี สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวหน๋อยเนาะ มื้อนี้พี่น้องบ่าวหน๋อยว่าสิเฮ็ดคอนเทนต์เนาะ เฮ็ดบ้านเทิงต้นไม้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิเป็นจั่งใด มื้อนี้เนาะพี่น้องบ่าวหน๋อยว่าสิมาเฮ็ดอันบ่อนพักเนาะ เฮ็ดเป็นฮ้านแล้วก็มุงหลังคาอยู่เทิงต้นไม้เฮ็ดแบบให้มันนอนได้เนาะพี่น้อง นอนได้ แล้วก็สามารถเบิ่งวิวบรรยากาศทุ่งนาได้เนาะ เป็นบ่อนนั่งเล่นชมวิวเลยพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันว่าสิเฮ็ดได้บ่ เพราะว่าบ่าวหน๋อยคิดเติงเนี่ย เพราะว่ากกไม้ตัวนี้เนาะ กกสามสามันหากะใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลูกได้บ่พอสามปี บ่ได้ปลูกหรอก มันเกิดเองพี่น้อง มันเกิดเองได้บ่สามสี่ปีถึงเนี่ย แต่ต้นใหญ่ขนาดนี้ได้เลยพี่น้องเอ้ย พอดีว่าบ่าวหน๋อยอยากลองเฮ็ดเนาะ เพราะว่างามันก็มีแต่งาใหญ่ๆน่ะ คือสิแข็งแรงอยู่พี่น้องเนาะ เฮาสิหาไม้ ไม้มาเฮ็ดเป็นบ่อนเกาะมันเนาะ แล้วก็บ่าวหน๋อยมีไม้แป้นนำพี่น้อง สิเอาไม้แป้นมากาดกาดกาดแล้วก็เฮ็ดหลังคามุงใส่ข้างแน่ มาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดได้อยู่บ่พี่น้อง พอดีว่าอยู่บ้านก็บ่มีเวียกเนาะ น้องๆก็ว่าง อยู่บ้านก็ได้สิพาน้องๆไปหาตัดไม้แล้วก็มาเฮ็ดเนาะ เป็นบ่อนนั่งเล่นชมวิวเฮา ไปพี่น้อง มาเบิ่งกันว่าเฮาสิเฮ็ดได้บ่ เห็นแต่เขาเจ้าเฮ็ดอยู่ในป่าพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็เลยว่าอยากลองเฮ็ดเนาะ เฮ็ดเป็นฮ้านนั่งเล่นแหน่แล้วก็สามารถนอนเทิงฮ้านได้บ่ ก็รอลุ้นเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวขั้นตอนแรกแม่นเฮาสิไปตัดไม้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวบ่าวหน๋อยสิพาน้องๆไปตัดไม้อยู่พุ่นแหละ อยู่สวนตัวเองเนาะ อยู่หน้าใต้พุ่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิขี่รถไถไปตัดไม้ก่อน แล้วจังมาเฮ็ดกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไป รอติดตามเบิ่งพี่น้องว่าบ้านต้นไม้เฮาสิเฮ็ดได้บ่ โอเค มาทุกคน ตอนนี้เฮาสิพาพี่น้องไปตัดไม้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ เล็กๆที่สิไปนำเฮาเนาะพี่น้อง น้องๆมาหาตลอดเนาะ ช่วงนี้เขาบ่บ่ทันได้มีเวียกมีงาน บ่ได้ไปลำนาลำไร่เนาะ ก็มาเด่นนำก็ได้ชวนน้องๆไปเฮ็ดกิจกรรมอย่าพาติ อย่าว่ามันไปปึ๊บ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 หั่น อย่าพาเขาเด็กมัน มาแนะนำก่อน เด็กน้อยก็ปู๊ด ชื่อจังไดชื่อจังได
ชื่อบีม
นี่เด้เอา
ชื่อโอ
ชื่อโอ
อันนี้น้องการเด้อครับ
น้องการ โอ้เว้าไทยเองผู้นี้เด้
ชื่อนัท
ไปไปไปขึ้นขึ้นไปเดี๋ยวอ้ายขับเอง
ขึ้นขึ้น
เอาเลยบอลผ้าฮะ ไปพี่น้องเฮาสิพากันไปสองสี่หกไปตัดไม้สร้างไผ่ก่อนเนาะขั้นตอนแรก ไปขึ้นมาตากล้อง ตากล้องอีกคนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ น้องรัด นี่ไปขึ้นขึ้นขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป <laughs> สิเอาไปยังนั้นบ่ได้เอาเสือกไปมัดเนาะเอาเหล็กลวดไปมัดบ่เออมีอยู่เนาะไปมัดอันนั้นเวลาเขาแก่มันมาไปพี่น้องเดี๋ยวพากันไปตัดไม้ก่อนเนาะหนทางก็เปื้อนคักพี่น้องเลย
ทางนี้ก็แวะ
อ่าตอนนี้เราสิพากันไปตัดไม้ก่อนพี่น้องถามันแก่ก่อนจังดำตอนนี้เรามาฮอดป่าแล้วพี่น้องป่าไผ่ที่เราสิมาตัดไม้ไผ่เนาะบ่ฮู้ว่าทางไปได้บ่เดเขาก็จอดรถอยู่นี่วะรถไถน่าจะไปได้อยู่ติเนาะนี่โอ้โหหนทางเจอคุ้มก็จะเอาอีกแล้วนี่ยังว่าท่านจักทางมาแต่นี่สายพานญาติอีกพี่น้องเอ้ยสายพานรถก็ได้ไปหามไปไปไปสู้สู้สู้อย่ายอมอย่ายอมอ่ามันสิแก้มาได้โว้ยอันนี้เนาะโอ้ยเส้นทางพี่น้องเอ้ยอันตรายอีหลีพากันเข้ากอไผ่ซะเนาะเอ๊ะเอ๊ะว้าวหนทางคือพ่อเขาจอดรถอยู่นอกเนาะไปหามไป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 เอ๊ะไปทางเลยเดี๋ยวบาทตอนนี้คือรถค่าพี่น้องเอ้ยบ่เคยมาจักเทื่อพาแต่อันฝนตกมาก็บ่คิดว่าทางมันสิยากปานนี้เนาะก็อันไผ่เฮาแม่นอยู่ข้างหน้านี่แหละใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องคันผ่านตัวนี้ได้ก็คือแม่นฮอดเนาะไปน้องๆสุกน้ำเด้อเดี๋ยวอ้ายสิใส่เด็กสองบัดนี้เฮาใส่สายพานอันเดียวมันเลยไปยากเนาะเอาเลยนับหนึ่งสามเด้อหนึ่งสองสามใส่เด็กสองเอา อยู่หามอยู่เอาหามสิไปแล้วสิไปแล้วหามสิไปแล้วสิไปแล้วโอ้ยเออเข้าไปทางนี้ได้โอ้จัก <laughs> ห้อยรถก็เที่ยวทางเนี่ย เออเที่ยงไปอย่างอยู่
ลมมันผัดเนี่ย
ลมพัดเหรอเออโอ้โหมาพี่น้องตอนนี้เฮามาหอดกอไผ่เฮาแล้วพี่น้องนี่กอไผ่ที่เฮาสิมาตัดมื้อนี้เส้นทางการมากันยากเติบอันนี้เขาจะเอิ้นหน้าไต่เนาะพี่น้องเนาะแถวนี้เขาเจ้าดำหน้าอะไรก็อันนี้เบิดแล้วพี่น้องทั้งบ้านทั้งดำเนาะเดี๋ยวบ่เดี๋ยวมั้งไปเดี๋ยวเฮาสิเขาไปตัดใหม่ก่อน
ไปเลย
ขาเมื่อเฮาสิเมื่อทางใหม่เอาพี่น้องเห็นเขาเจ้าเที่ยวอยู่ทางแคมเสพี่เมื่อใดวะ
ย่างไปเบิ่งก่อน
ย่างไปเบิ่งกันเนาะเห็นห้อยรถไถอยู่ไปตัดเอารถห้ำหันเอาผักคนละดวงเอาบัตรสามดวงเลยเออเออก็หันแหละเด้พี่น้องไหว <laughs> ก็เบิ่งในตีเอาลงอย่าให้มันถือคนดีละ
ตัดสองลำนี้งามนะ
อันนี้คือกอไม้ไผ่ตัวนี้จะเป็นกอไม้ไผ่ที่แบบแต่ข้าวพ่อเฒ่าแม่เฒ่าพุ่นเด้อพี่น้องที่เพิ่นอันไม้กันไว้เนาะอันนี้มันก็อยู่อยู่ดินของคนอื่นหั่นแหละแต่ว่าถ้าข้าวแต่กี้ของไผก็ไม้เป็นชื่อของผู้นั้นน่ะนะนี่อันนี้ก็คนของแต่ละหมู่หมู่บ้านเด้อพี่น้องของแต่ละเฮือนอันนี้ก็กอไผ่ผู้นั้นอันนี้ก็กอไผ่ผู้นั้นจังซี่นะก็จะมาไม้เอาแต่ข้าวก่อนพี่น้องอันนี้เราก็จื้อเนาะซึ่งหน่อไม้เกิดมามันก็อันเกิดบ่ได้ดอกพี่น้องบางคนเขาจะก็ตัดเนาะไผตัดก็บ่ฮู้แหล้วพี่น้องเราบ่ได้มาเบิ่งเนาะแต่มื้อนี้เราสิมาตัดนี่แหละไปเฮ็ดบ่อนนั่งครับพี่น้องไปเฮ็ดร้านไปเฮ็ดเรือนอยู่ต้นไม้มาพี่น้องมาตัดไม้เนาะตอนนี้ใกล้สิพอแล้วพี่น้องเอ้ยเราสิเอาประมาณสิบปลายลำนี่แหละน้องก็ตัดนำเนาะพอดีมาหลายคนมันก็ไวนี่
ก็จะบอกว่าขาด
ฮะ
ก็คือจะว่าขาด โอ้ยขาดนะ
หัดใหม่บ่ค่อยงามเอาดึงดึงได้บ่เอา
โอ้จะคนบ่ได้นึก
พอ
อ้าวเป็นแม่
อืม เออเฮ็ดกันไดบ่เฮ็ดกันไดขึ้นอยู่บ่
ไหน ขึ้นยากไรจัง บ่ค่อยง่าย
อืมพอแล้วครับ
ไหน
มาทุกคนตอนนี้เรา ตัดใหม่แล้วแล้วเนาะกำลังสิเดินทางเมื่อ ติดเบิ่งครับสตาร์ทรถสตาร์ทรถ
เนี่ยคือ
รวมเบิดจักลำจักลำนับอยู่บ่
ไปสตาร์ทได้ นี่บ่ไรดอก สิบไปแล้ว สิบ
สิบปลาย
สี่สิบห้า ถึง
ประมาณสิบสี่ลำเนาะ
อ๋อละบีม
บ่ถึง
สวยสวย ไปพี่น้องเดี๋ยวเราสิพากัน
สองลับ
ขับรถกลับก้อนบ้านนี่ไปเฮ็ด บ้านเฮือนเอาเนาะเอ้ยบ้านเฮือนเอาไปเฮ็ดบ้านต้นไม้กัน นี่ แล้วแล้วพี่น้องเลย ไป let's go เมื่อ ไปแล้ว บ่ไหวเนาะครับเนาะไปเลยเนาะ เออ ไปซื้อเลยไปซื้อเลย ยายมัน ฮะ เอาไปข้างหมูตี้ครับ แล้วมันทางหลากง่ายได้เด้อ
แล้วหลังไอ้รู้
อืม ไอ้แห่งหยาน
ไหน
ฮะ
ครับครับ
โอเค
นี่ ลบเครื่องนี่ ลบนะ
ไอ้จักเลยนะไอ้จัก
ได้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 
โอ้มัน คอยไปเอา
ยังไม่มันก่อน
อ๋อได้อยู่ดอก
มา
มีห้อยรถ ห้อยทางตีนรถเที่ยวอยู่คือจะไปได้อยู่
ไหนไหน ได้ไหมนะ
โอ้ ที่ อันนี้จะเป็นป่าไม้สักเนาะ เอ๊ะ มา มาพี่น้องหลังจากเฮามาแต่ตัดไม้แล้วเนาะพี่น้อง เฮาก็สิมาวัดเบิ่งแม่บาดนี้นี่แหละสถานที่ที่เฮาสิ เฮ็ด บ้านต้นไม้เนาะ บ่แม่นบ้านดอกสิเป็นห้านซะ แต่ก็สิเปรียบเสมือนบ้าน แต่ก็มันก็เป็นหยังเป็นห้าน
บางทีเราส่งมาให้ค่ะ
ตัวนั้นบ่แบบนั้นบ่
เออแม่ปังเออ
ของเราบ่ตัวนั้น เท่าไหร่ จักหลัง
ร้อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง
แสน
แสนสาม
สามสิบ
คือว่าแสนหนึ่งจ้ะ
ไม่จักมึงมาขึ้นราคาเองเหรอ
แสนสาม มีแต่ลังบ่บ่มีอันนี้เบ็ดบ่
มีแต่คัด
เออ เขาอีแถมให้ สิบดัง
เออ เอาอยู่ดอกบอกแล้วว่าจังได๋
เคยเห็นปะ
มาดูเขา
บอกว่าเออเออ
เออ ฮะ พร้อมเลยบ่
ใช่
อยู่บ่อนนี้จะเป็นบ่อนนั่งเด่นเด้อพี่น้องคันเฮาเฮ็ดได้เนาะแต่เราต้องเฮ็ดให้มัน
ตอบแล้ว
แน่นหนาจักหน่อยเนาะ
เฮ็ดของนี้ไว้
บุญเขียดเถอะ
ห่วยห่วยห่วย
ตัดออกไว้
นั่งจุดชมวิวเลยนะนี่ จุดชมวิวเลยเด้อนี่
เยียเจี๊ยบ
ตัดนี่ออก
ห่วยตีนกูหายเลย
ขาวตัดมันออกหลายแถวนั้นมันจะเป็น ภูมิเด้เฮ็ดให้เรา
เย็น
เย็น
เดี๋ยวก็บ่แหลบช่อง
ไป
ห่วย
บัดนี้ขั้นตอนแรกแม่นเฮา
หาใหม่
ไปค้นไม้มาซะบัดนี้ค้นไม้ไผ่
ไปสมุนลงไป
มาซ่อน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 เบิ่งก่อน
แต่ก็เอาตะปูมาตอก ตอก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 
เด็บ ค่ะ
อ๋อ
ห่วยห่วยโอ้ คนเราโยนผามา <laughs> ไม่ใช่
ไป ลงไปเอาไม้ไป
ไปไหมจีบิม
แล้วไปไว้เบิ้งสู
จะ พวกจะชีวิตพันกันบ่
กูกำลังมาอุญญานี่
นะ
จะชีวิตพันกันบ่
เอาขึ้นมาเบิด
ลงไปเอาพวกเจ้า
ห่วย
ข่อยลงไปหอดผมยานี่
เบิ่งอาที่พันใหม่กันปะพันใหม่ซ้ำ ยาวซ้ำหนึ่งเนาะ
เอาแมทมาแทะด้วย
ไปพ่อลงลงมาพี่ มาทุกคน
บ้านต้นไม้ของเฮาเสร็จแล้ว
แล้วแล้ว
เสร็จแล้วเย้ เบิ่งนี่เนี่ยพี่น้องเอ้ยแล้วเลยได้อนี่
บ่ได้ยะ
เอาบ่อนนอนเฮาบ่อนไหนนี่บ่อนนอนเฮา
ให้ร้อนรออยู่
ขี่โค
เราไปอยู่ซ้ำ
ได้ไปตัดใหม่บ่
แล้วก็จะไปหาใหม่
เดี๋ยวเราไปหาใหม่เดี๋ยวจะ
ขอนอนนี่เด้อค่ะ ผูกผูกแขนเขาเมียนก็พอ เออข่อยว่าเอาใหม่
ไอ้ว่านอนนี่พอดีได้ได้สองคนนี่ เออ
นี่ผูกแขนเขาเมียนก็พอเลยนี่
ห่วย
<laughs>
เอออะไรอยู่อะไรอยู่
นอนได้เลยนี่
ผูกที่แขนผูกเป็นขา
ผูกไว้ขาเลยแหละ
เออ
โอ้ถึงจะแขนเนาะ แม่นบ่
มาไอ้น้อย
นอน
มึงรัดอันนี้ นี่เอามาไก่ นี่ไก่
ไป
นี่ไก่ติดมาหานี่ก็ได้
ตัดออกกันตีเห็นบ่
เติมไก่เป็นไง
มุกของตายสิ
ตอนนี้ก็ฮอดขั้นตอน ที่สองแล้วพี่น้องเอ้ยเอาไม้แป้นเอา ไม้เส้นขึ้นไปเนาะ
ทำไมคะ
เพื่อความแน่นหนาจักหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวบ่พาบ่พาขึ้นมาบ่
แล้วเราจะเอาไม้เส้นเป็น อันค้างมันเนาะพี่น้อง เป็นค้างหับหับดังน้ำหนักมันเนาะ
ปอง ไอ้กาเอ้ยมันปอง
มันจังสิแข็งแห้ง ไม้อันนี้เป็นไม้
เข้าใจไหมกาใส่ตรงนี้
เทิงๆเนาะบนปูแป้น ไม้ไผ่เฮา
ขาพิการ มาเซ็นด้วยกันคุณพี่
บ่พาเอานั่นเอาไว้ก่อนเดี๋ยวอ้ายสิ ตอกอันนั้น
แป้นเอาลูกก่อนนะขอ
เออไม้แป้นเอา ลงไปแถวดุมพี่
นี่นี่เอาไว้
เออไว้แถวดุม
ไปที่เลย
ใบบอนมันเป็นตาบ่ตกนั่นตี
บ่ไอ้น้อย
ไปกดใส่กดเกลืออยู่
เอ้า
ว่าเนี้ยมาผิดอีกเป็นยังวะมันบ่คือกัน ทำไม
เอาไม้เส้นซ้ำ สามเส้นใส่พอ บ่ใส่ไป
เฮามาจากเส้นสองสี่ สี่ห้าเส้น
ตอกยากเว้ย
บ่ได้แห้งเขาตอกมันแบบมันบ่ถนัด
อืม
ทางไปนี่ได้แฮะ
อ่า
สำเร็จ ได้แล้วไปโดนทุก
ตัวนี้เฮ็ดสามแจก่อน
สามสี่
เออสามแจ
เออ
เวลาฮักลองค่อยต่อไปต่อไปเนาะ
นี่เอานี่ออกก่อนนี่รัด
เออ
เออนี่ดิมเอาซื้อขึ้นไปบ้าง
เอา
อยู่ฟรีมึงสิเปื้อนเอาวะ
เออลงมาหันแหละ
ออกหนึ่ง
มุนใส่
นี่นะครับทุกคนอันนี้ก็เป็น บรรยากาศวิวข้างเทิงเนาะสมมติว่าเฮาเฮ็ด
ดี
หานแล้วเนาะ
หันไปผม
อาจสิแนมเบิ่งวิวนั่นเห็นบ่พี่น้อง
ฮะบอกค่อยๆในกระไร
วิวทุ่งนาก็เห็นเนาะพี่น้องเนาะ คันสมมุติว่าเฮาดำนาแล้วอู้
เขาเที่ยวเนาะ
เขาเขียวอุ้มทุ่มปะโทพี่น้องเอ้ย ได้เห็นวิวทงหน้า วิวน้องสะ
แหวนได้ลูกหันเลย
ทางนั้นจะเป็นวิวบ้านเนาะพี่น้อง โอ้เบามาแล้วกะ เป็นตะมวนได้พี่น้องเอ้ย คนเครื่องคนของมาอยู่นี่แล้วบาทนี่
ตอนนั้น
<laughs> จ้าสิเฮ็ดให้มันแน่นนะเนาะพี่น้อง ดีแต่กกสามซานี่งามันลายพี่น้องเอ้ย มันแตกงาแบบโอ้ย เอาจังสิได้ กายใช่นั่นกายใช่นี่มันก็สิแน่นเนาะ สิมีบอลอยู่
โอ้รัด
ไป
โอ้วัด
เดี๋ยวมาถาเบิ่งอีกพี่น้องว่ามื้อนี้เฮาสิเฮ็ด
ฮักเลย
ได้ส่ำใด
นี่ก็คือเป็นวิธี การตอกเด็กกระปูเข้านะครับผม นี่เพื่อความปลอดภัยมั่นคงต้องเอา
โอ้
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ต้องต้องเอาอีกอันหนึ่งนะครับ
เอาละเอาเนี่ยมามัดเอา
เอาเนี่ยมาเรา
เอามาเฮ็ดสินะ
อุ้ยแล้วคือหมัดเสียบเลย
ตัวสิ
ลูก เก่าอีสเปะ
สามสิบ
ชาวไป
ถามกูสามเดี๋ยว
ถ้าบ่ถึงนี่
หายสักสองโลแล้ว
ไอ้เจ้าก็ ข่อยหาสิบโล
หายสักสองโล
ไปสี่สิบ
ผ่านไปแล้วสามนาทีกำลังทำได้อยู่ปลอดภัย
เออลอกกินอยู่แน่มันลอกเออมันอยู่
ปลอดภัยไม่หายห่วงเข้าโรงพยาบาล
ขึ้นยุ่มกันวะ เห็นบ่เห็นบ่
เห็นอยู่
มาพี่น้องตอนนี้เฮาก็ เฮ็ดบ่ทันแล้วดอกพี่น้องเอ้ย บาสิเฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็โอ้ ยากเติบเนาะ เดี๋ยวต้องถามื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้อง มื้ออื่นเฮาสิลุยเฮ็ดอีก เบิ่งว่ามันสิออกมาแบบใดเนาะบ้านต้นไม้เฮาพี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้เฮาสิได้ขอโจไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง
ลาวโต๊ะ
ไก่แล้วพี่น้องเฮาเฮ็ดโค้งเฮ็ดหยังไก่แล้วแล้วล่ะ
ลาวโต๊ะฮะ เห็นไหม
เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นเด้อตอนนี้ก็ยัง
เป็นเห็นแบบ
นั่งได้นอนได้เลยพี่น้อง
มัน จะตกอยู่ข้างนั้นมั้ย
โต๊ะมันใหญ่
นอนได้เบิ่ง
เห็นไหมแน่มึงดาวโต๊ะเคยดิฮะ
เออเนี่ยเบิ่งดาวตก
อันนี้ดาวโต๊ะอีดีนะฮะเห็นป่ะฮะ
มันได้ลาวตก
ยุ่นดิ
เราเนี่ย ฮะ
ลาวตก
ลาว
เราตกเราตก
ฮะ คือน้ำลายมันขอขอเพาะหน่อย
ลอยอยู่
ดาวยังมันสิตกสาเนี่ยนะ
อะไรลาวโต๊ะจังไงจะอยู่อันนี้
ลาวตก
ยึดมากับแม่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 ตัวจะเบิ่งที่แซงที่เขาเอามาไง
อืม
ลาวโต๊ะอะไร
ลาวตก
มาพี่น้อง
โหสัตว์แบบเยอะว่ะ
เดี๋ยววันนี้ก็สิได้ขอตัวลากันกันไปก่อนเนาะ
มันจะไปตกอยู่ไสบ้าง
การเฮ็ดอัน
ตามมุมหมู่บ้านเฮา
บ้านต้นไม้เฮาขอจบไปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
โต๊ะโดะผ่านถือ
เป็นจังไดเนาะ ถ้ามักก็ฝาก
ผ่า
กดไลค์คอมเมนต์กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิ
เดี๋ยวตกโต๊ะนี้บ่
ตกยังบ่ได้ตกยังมันผ่าน
ถ่า ถ่าส้ม อี พี ต่อไปเนาะ
มันหันบ่เขามาหาตกครับ
พวกหาสิเฮ็ด
มันมีหนอง
บ้านต้นไม้ออกมาแบบใด เจอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องขอกล่าวคำว่าสำบายดีเด้อบ๊ายบาย
ไปเจอกันอีพีหน้าเนาะพี่น้องเนาะ
พอ